ยืนอย่างนี้โอเค
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำละครช่อง3เรื่อง Help Me คุณผีช่วยด้วย น้องเรนรับบทเป็นอุเบกขา เด็กเนิร์ดเรียนเก่ง เป็นพี่ฟลุท-ชินพรรธน์ตอนเด็ก เป็นน้องชายนางเอกพี่เดียร์น่า เป็นลูกชายพี่กบ-ทรงสิทธิ์และพี่แหม่ม-คัทลียา บรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยจ้า
Hello Good morning ครับ พี่เลนครับ พี่เลน พี่เลนครับ ตื่นแล้ว ไปมีถ่ายละครยามเช้าครับผม โอ้ ไปตื่นแล้ว ตื่นยังครับ นอนกอดป๊อกกี้เหรอ ไหนแนะนำป๊อกกี้ให้รู้จักหน่อยจิ ไหนแนะนำป๊อกกี้ให้รู้จักหน่อยจิ ไหนป๊อกกี้คือคนไหน ไหนเร็วตื่นเร็ว เร็ว พี่เลนแม่ถ่ายวิดีโออยู่นะ เดี๋ยวจะไปถ่ายละครแล้วครับ Good morning นี่ไงป๊อกกี้ สวัสดีป๊อกกี้อยู่นี่เอง
ตอนนี้ตี 5 6 โมงแล้ว
เราจะไปไหนกันครับ
หัวมากครับ
ซอย8ไปที่สตูดิโอถ่าย
ป๊อกกี้น่ารักไหม
ละคร น่ารัก เตรียมไปถ่ายละครใช่ไหมครับ วันนี้เรามานอนที่โรงแรมอะไรเอ่ย โรงแรมอะไรดูดิ เซอร์คอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรารอแท็กซี่
ไม่ก่อนเคยมาแต่แม่จำไม่ได้ใช่ไหม
นี่ยังจำไม่ได้เลยว่ามาตอนไหน สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงที่
ครับ ที่
หัวหมากซอย 8ใช่อยู่ที่บ้านอะไรนะ
ถ่ายแล้วครับ
ไปอ่านที่ชื่อป้ายอะไรเนี่ย
บ้านสองใจสตูวิดีโอครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ถ่ายละครครับ
ถ่ายละครเรื่อง
เรื่อง
<laughs> เฮลมีคุณหมีช่วยด้วยใช่ไหมเมื่อเช้าตื่นกี่โมง
ตี 5ครับ
ตี 5:30เลยใช่ไหมโอเคไปเราไปข้างในกันเลยครับ ถึงแล้วสถานที่ถ่ายทำใช่ไหม
ครับ
ครับเดินเข้าไปเลยครับทางซ้าย ไปเข้าไปเลย
นี่เขากำลังจัดอยู่
เออ
นั่นน่ะเย็นมาก
เหรอ ตอนนี้ทีมงานกำลังเซตฉากใช่ไหม ในเรื่องรับบทเป็นชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อุ
โอ
เบ
อะไร เบขา
<laughs> โอเคค่ะโอเค หน้านิ่งๆเนี่ยทำหน้านิ่งๆมึนๆดิ เออมึนจริง นี่ตัวจริงมึนไหม <laughs> ในบทต้องใส่แว่นด้วยปะ ใส่แว่นด้วยนะเป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่น
ไม่ใช่
ทีมงานของเรา เล่นเป็นชื่ออะไรคะคนนี้ มุทิตานะคะ มีน้องชายชื่ออะไรคะ น้องชายชื่อเบกขาน้องชายกำลังนู่นเลยค่ะ น้องชายกำลัง แต่งตัวอยู่นะคะ ไหน
มีตัวอะไรกัดเท้าด้วย
ตัวอะไรกัด อ๋อ ฉากแรกเลยฮะชุดนักเรียน
โอ้โคตรเล็กเลย
โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนอะไรยังไม่ได้แล้ว
เด็กชายอะไรอุเบกขาเหรอ
ครับ
ไหนดูชื่อก่อน อ๋อ
อ่ะยืนอย่างนี้โอเค หนึ่งสอง ดูรูปก็รู้ว่าเมียเป็นใหญ่เมียยืนทับหัวเชียว
อ่ะกอดคอหน่อยกอดคอหน่อย กอดคอหน่อย โอเคหนึ่งสองสาม ยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆหนึ่งสองสาม ก้มหน้าลงมาก้มหน้าลงมา งมตัวลงมางมตัวลงมา หนึ่งสองสามยิ้มหัวเราะหัวเราะเออกัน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  หนึ่ง สองได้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  หนึ่งสองสามดูกล้องครับ เดี๋ยว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายละครฉากแรก เรื่อง Help Me คุณผีช่วยด้วย ออกอากาศทางช่อง 3 ฝากชมและเป็นกำลังใจให้น้องเรนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Baby Captain ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆครับ